ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในการลงทุนนะครับ คุณต้องกล้าเสี่ยงอย่างมีหลักการ มหาเศรษฐีลีกาชิงเคยกล่าวไว้ครับ วันนี้ผมจึงมาแนะนำครับวิธีการลงทุนในอสังหาว่ามีรูปแบบใดบ้างนะครับ ที่คุณสามารถเสี่ยงได้อย่างปลอดภัย เสี่ยงได้อย่างมีการคำนวณ เพราะว่าการที่เราไม่เสี่ยงเนี่ยคุณเคยได้ยินไหมครับว่า มันก็คือการเสี่ยงกว่า ไม่ว่าจะเป็นค่าเงินที่มันน้อยลง เศรษฐกิจที่มันแย่ลง การที่เราสามารถสร้างรายได้อีกทางหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นหัวใจในการสร้างรายได้เพิ่มเป็นช่องทางใหม่ๆสำหรับคุณนะครับ แน่นอนครับทุกอาชีพเนี่ยมันมีทั้งคนที่ประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จ อสังหาก็เหมือนกันครับ หุ้นก็เหมือนกัน ธุรกิจก็เหมือนกันนะครับ แต่นะครับวันนี้เรามาศึกษาว่าทำไมเนี่ยกลุ่มคนที่ประสบความสำเร็จในอสังหาเนี่ยเขาใช้วิธีการใดกันบ้าง ผมขอสรุปในประมาณนี้ครับ 1ครับ การลงทุนที่เรียกว่า flipping เนี่ยคือการลงทุนซื้อมาขายไปนะครับ ซื้อมา renovate ขาย ตอนนี้เศรษฐกิจค่อนข้างไม่ดีทุกคนถือเงินสดนะครับ ถือเงินสดมาเพื่ออะไร เพื่อรอช้อนครับ ถ้าวันนี้เราสามารถซื้ออสังหาที่มันราคาถูกนะฮะ ต่ำกว่าราคาตลาดได้ แล้วเราสามารถช้อนมาได้แล้ว renovate ขายได้ อันนี้ก็จะสามารถทำกำไรได้อย่างสูงนะครับ แต่มันไม่ใช่ทุกทำเลนะครับ มันไม่ใช่ทุกที่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากจะทำเนี่ยเราต้องมาศึกษาให้รู้จริง จริงๆทุกอาชีพผมมองว่าเราควรต้องรู้จริงครับ ถ้าเรารู้จริงเราเป็นมวยเรารู้ว่า demand ของผู้เช่า demand ของคนซื้อเนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วเรารู้เรื่องการตลาด เรารู้วิธีการที่ว่าเราซื้อไปแล้วจะไปขายใครไปทำอะไรต่อ อันนี้คือหลักการคำนวณนะครับ แล้ว budget นะครับว่าเฮ้ยมันไม่ควรจะเกินราคาเท่าไหร่หลังจากที่ซื้อแล้วบวกกับงบ renovate แล้วกับงบการตลาดที่เกิดขึ้นแล้ว อันนี้ก็จะถือว่าเป็นการลงทุนอย่างรอบคอบนะครับ2ครับ ซื้ออสังหาปล่อยเช่าครับอสังหาปล่อยเช่าเนี่ยมันมีหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะซื้อคอนโดปล่อยเช่าซื้อโฮมออฟฟิศปล่อยเช่าซื้อบ้านปล่อยเช่า การปล่อยเช่าเนี่ยสำคัญก็คือผล return ต่อปีนะที่เรียกว่า yield นะครับจริงๆแล้วเนี่ยการได้ yield 4-7% เนี่ยมันก็มีอยู่2ขั้นตอนคือเราทำค่าเช่าได้สูง ไม่ก็เราสามารถซื้อได้ต่ำแต่ว่าค่าเช่าปกติแต่เราซื้อราคาได้ต่ำก็มีอยู่2 choice ครับยิ่งถ้าเราซื้อได้ต่ำแต่ในทำเลที่มันมีต่างชาติปล่อยเช่านี่จะได้เปรียบมากๆนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นบ้านปล่อยเช่าอย่างบ้านปล่อยเช่าอย่างเช่นบ้านเดี่ยวปล่อยเช่าบ้านพูลวิลล่าปล่อยเช่าบ้าน private ปล่อยเช่ามันก็เหมือนกันครับคุณต้องดูให้ออกทำเลไหนเนี่ยมันเป็นทำเลพรีเมียมทำเลพระเอกคือในทุกการลงทุนในทุกรูปแบบเนี่ยมันจะมีทำเลที่เป็นพระเอกของเขาพูลวิลล่าก็จะมีทำเลที่เป็นพระเอกที่คนอยากจะไปอยู่มันไม่ใช่ว่าขึ้นตรงไหนแล้วคนก็จะไปถูกไหมฮะมันจะต้องมีกิมมิคมันจะต้องมีแหล่งท่องเที่ยวทะเลติดทะเลไหมถูกไหมเขาก็ต้องเลือกติดทะเลก่อนใช่ไหมโอเคถ้าไม่ติดทะเลก็ต้องใกล้ทะเลนะแต่ไม่ใช่ว่าเราไปซื้อพูลวิลล่าเมืองทะเลแต่เราอยู่ห่างทะเลเยอะๆโอกาสที่เราจะทำค่าเช่าได้ก็จะน้อยถูกไหมฮะยกเว้นถ้าเรารู้ว่าเราต้องซื้อในทำเลที่มันไม่ได้เราก็ต้องหาความแตกต่างในตัวพูลวิลล่าของเราให้ได้ว่ามันต้อง unique ยังไงนะครับซึ่งไอ้พวกนี้มันอยู่ที่ การคำนวณนะครับว่าเราควรจะต้องวางแผนยังไง อีกส่วนหนึ่งคือบ้านปล่อยเช่า บ้านในปล่อยเช่าในกรุงเทพเนี่ยหรือทาวน์เฮาส์ปล่อยเช่ากรุงเทพก็เป็นที่นิยมมากนะครับตอนนี้ผมเห็นต่างชาติเริ่มกระจายตัวมาเช่าบ้านกันแล้วมาเช่าทาวน์เฮาส์กันแล้วเพราะว่า เดี๋ยวนี้ก็คือกฎหมายค่อนข้างแรงนะครับสมัยก่อนเนี่ยก็ตามคอนโดในเมืองเนี่ยต้องยอมรับความจริงนะครับก็นักลงทุนเนี่ยก็มาปล่อยเช่าเป็นรายวันกันก็ทำกำไรได้ดีนะฮะแต่ว่าพอมันผิดกฎหมายแล้วตอนนี้ก็นักลงทุนจีนเนี่ยก็ ทำแบบเนี้ยจนมันไปก่อกวนลูกบ้านเนี่ยมันก็เลยทำให้ Airbnb ในคอนโดเนี่ยมันเริ่มที่จะแบบไม่ค่อย work แล้ว ฝรั่งก็เริ่มออกมาครับมาเช่าบ้านเช่าอะไรนะครับก็ปล่อยเช่านี่ค่อนข้างดีครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งคือทำเป็น co-living คือเหมือนเป็นบ้านเนี่ยครับแต่ว่าเราปล่อยเช่าแยกห้องแล้วก็ co-working ตรงกลางนะครับคือมันก็เป็นสไตล์ใหม่นะครับซึ่ง ก็เป็นเทรนด์ใหม่ที่ผมคิดว่าก็น่าจะมานะครับเพราะว่ามันจะประหยัดเงินได้มากขึ้นนะครับแล้วก็เฟอร์นิเจอร์เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยคือต้นทุนเรามันถูกเพราะว่าเราใช้แค่ส่วนกลางเดียวกันแล้วเราก็เปลี่ยนคนไปเรื่อยเราสามารถทำราคาได้ดีกว่า ก็เป็นจุดน่าสนใจ นะครับแล้วก็ที่เหนือกว่านั้นก็จะเป็นปล่อยเช่าพวก storage นะครับพวกเก็บของพวกโกดังอะไรพวกนี้ก็เป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงนะครับถ้าไปที่อเมริกาเนี่ยผมเห็นหลายที่แล้วเมืองไทยก็เริ่มมาแล้วคนซื้อตึกปล่อย มาทำที่เก็บของนะครับและอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมว่าน่าจะมาแน่นอนคือธุรกิจปล่อยเช่าที่จอดรถตอนนี้รถไฟฟ้าเยอะมากโถมเข้ามาคือรถญี่ปุ่นก็เยอะใช่ไหมฮะรถที่ใช้น้ำมันก็เยอะนะฮะแล้วตอนนี้รถไฟฟ้ามาอีกคนก็เลยซื้อรถไฟฟ้าอย่างล่าสุดมอเตอร์โชว์ขายกันสะบั้นหันแรงต่อไปเนี่ยยิ่งเจริญขึ้นต่างชาติเข้ามามากขึ้น ผมว่าเราก็จะคล้ายๆญี่ปุ่นครับเดี๋ยวเราจะต้องเริ่มต้องเช่าที่จอดรถแล้วเดี๋ยวเราจะก่อนจะซื้อรถเนี่ยอาจจะต้องมีการ หาที่จอดรถก่อนนะครับก็เป็นไปได้นะครับผมว่าอนาคตเพราะว่ากรุงเทพผมมองแล้วมันเป็นยังไงกรุงเทพก็เป็นเมืองที่แบบเป็นเมืองหับเป็นศูนย์กลางของการค้าศูนย์กลางของความสบายใจเพราะกรุงเทพเนี่ยมันไม่ได้มีดีแค่ของกินนะผมว่า มันมีดีที่ culture มันมีดีที่คนไทยที่แบบเป็นคนที่ friendly คือบางทีเนี่ยสถานที่เราอาจจะไม่ได้แบบแข่งชนะเลิศจากสถานที่เด็ดแบบเกินคนอื่นเยอะเยอะใช่ไหมฮะแต่เราจะชนะเลิศด้วยพวกเราเนี่ยแหละครับคือนิสัยใจคอของคนไทยนี่แหละที่จะเป็นตัวดึงนักท่องเที่ยวดึงทุกๆอย่างเข้ามาครับแม้แต่การลงทุนเนี่ยบางทีเขาก็ดูว่าคนไทยเป็นคนที่แบบ อยู่แล้วสบายใจอย่างเงี้ยครับเขาก็มาลงทุนกันนะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเราอ่ะนี่ก็จะเป็นเบื้องต้นของอสังหาปล่อยเช่านะครับ3ครับการเก็งกำไรที่ดินคือการเก็งกำไรที่ดินเนี่ยก็เหมือนกับว่าคล้ายๆกับการ flipping แต่อาจจะมีระยะเวลาในการถือครองนานหน่อยคือที่ดินเนี่ยมันเป็นของที่แบบผมว่าเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดแล้วนะฮะ ถ้าเรารู้เรื่องและเราดูเป็นนะครับ คือราคาที่ดินเนี่ยมีแต่จะเพิ่มขึ้นนะแล้วถ้าสมมุติว่าเราซื้อได้ในราคาที่มันใช่ราคาคนที่เขารีบขายราคาคนที่เขาจำเป็นต้องใช้เงินราคาคนที่เขาแบบคือส่วนใหญ่คนที่มีที่ดินเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบอยากจะขายหรอกครับเขาก็จะขายเขาอาจจะมีเหตุจำเป็นนะครับถ้าไม่นับพวกที่จะจัดสรรขายนะถ้าเราได้แบบนั้นเนี่ย เราจะได้ที่ดินในราคาถูกหรือเราได้ที่ดินในราคา20ปีที่แล้วแบบเนี้ย ถือว่าคุ้มมากนะครับผมส่วนตัวเนี่ยก็สนใจนะครับแล้วก็ลองลงทุนก็คิดว่า คือผมได้หลักการมาจากพี่คนหนึ่งที่ได้ไปซื้อมาก็คือว่า เขาซื้อมาตั้งแต่ 30 ปีที่แล้วนะแล้วพอตอนเนี้ยพอเขาจะขายเนี่ย โอเคผมอาจจะไม่ได้ราคาที่แบบดีที่สุด แต่ว่าก็เป็นราคาที่ดีประมาณนึงต่ำกว่าราคาตลาดนะครับก็ต่ำกว่าราคาตลาดมัน 20%นะครับ แล้วก็ผมมองว่าถ้าผมซื้อทิ้งไว้อีกสัก 20 ปีนะราคาจากเดิมน่ะมันขึ้นมาเท่า double ใช่ไหมอีก 20 ปีผมก็คาดว่ามันก็อาจจะขึ้นมาอีก double ก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็ไม่ไกลเมืองมากนะครับมันก็อยู่เป็นทำเลถัดต่อไปผมซื้อที่เชียงใหม่นะครับแต่ที่ดินที่มันจะมาเนี่ยก็คือดูที่กำลังเรานะครับกำลังคนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไม่ใช่ developer ใหญ่ๆเนี่ยเขาจะซื้อที่ดินชานเมืองมาพัฒนาขายราคาก็จะสูงประมาณหนึ่ง แต่อย่างคนอย่างพวกเราเนี่ยที่เราไม่ได้มีเงินถุงเงินถังนะครับเราก็สามารถเลือกในทำเลที่ ถัดออกไปจาก developer เวลาเขามาเนี่ย เวลาเขามาหลายๆเจ้าเนี่ย แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะตามมานะครับเพราะพวกนี้เขาจะเหมือนกับความเราจะดูแล้วว่าเฮ้ยต่อไปทำเลนี้จะบูมแน่แล้วความเจริญมาถึงนั่นแหละครับผมว่ามันน่าจะได้มากๆได้มากกว่าที่เราจะคาดถึงด้วยครับโอเคครับถ้าเรามีกำลังทรัพย์และเราสามารถที่เราจะซื้อได้หรือเรามีเครดิตที่พอจะซื้อได้บวกกับเงินส่วนตัวของเราเนี่ยถ้าเราเก็บไว้เนี่ยผมคิดว่าดีนะคุณอาจจะไม่ต้องทำอะไรก็ได้คุณอาจจะปลูกผักปลูกอะไรไว้อะไรก็ได้ แล้วเราก็รอให้มันเติบโตนะครับผมเชื่อว่าวันที่เราเกษียณเนี่ยอีก30ปี20ปีข้างหน้ายกตัวอย่างนะฮะนั่นแหละคุณจะเห็นเราจะได้เห็นคุณค่ามันแหละ นะแล้วก็มันดีอย่างคือสภาพคล่องมันต่ำนะ พอมันราคาถูกมากแล้วเราไม่ได้เดือดร้อนเนี่ย เราอยากจะขายก็ขายไม่ออกนะมันจะไปขายออกนู่นตอนที่ราคามันสูงนะพอราคามันสูงเราถึงขายออกมันก็ยิ่งได้กำไรถูกไหมฮะมันไม่เหมือนกับหุ้นว่าเฮ้ยวันนี้เราอยากขายขายได้เลยยอมขายขาดทุนขาดทุนได้เลยไม่ใช่วันนี้ต่อถ้ามันไม่มี demand ต่อให้เราขายถูกก็มีคนซื้อนะหรือถ้ามันถูกมากเกินเราก็ทำใจขายไม่ลง นะครับก็เป็นข้อดีของที่ดินนะอันนี้ผมแชร์ไอเดียส่วนตัวผมนะครับผมคือเคยได้ยินอาจารย์เคยได้ยินอาจารย์พูดนะแล้วก็ฟังหลายจากหลายๆคนฟังจากกูรูฟังก็ผมคิดว่าเรื่องนี้มันจริงคราวนี้มาคุยกับความลงทุนรูปแบบต่อไปครับเสี่ยงหน่อย รูปแบบที่4คือการซื้อ Pre-sale เก็งกำไร Pre-sale หลายๆคนเนี่ยจะมีการซื้อช่วง Pre-sale คือซื้อใบจองนะแล้วก็ไป flip ออกตอนที่มันใกล้จะเสร็จมาขายต่อนักลงทุนต่อไป ผมว่าอันเนี้ย timing อันเนี้ยต้องถามมือโปรแล้วที่ผมไม่ถนัดแต่ผมไม่เล่าให้ฟังแล้วกันว่ามันมีแบบนี้แต่ถ้าคุณชอบแบบเนี้ยคุณต้องอยู่ใน connection VVIP คุณจะต้องไปอยู่ในสังกัด กับทีมที่เขาทำเรื่องพวกนี้โดยตรงที่เขาทำเป็นมืออาชีพเพราะคุณอาจจะต้องร่วมกันเนี่ยเขาเรียกว่า bounce เนาะคือเหมือนคุณก็ต้องรวมตัวกันให้ได้แล้วคุณพอคุณมี volume เนี่ยแล้วคุณไป bounce มาหรือว่า คือถ้าคุณมี connection เนี่ยคุณก็จะได้ราคา VVIP ซึ่งอันเนี้ยถ้า VVIP เนี่ยก็คุณก็จะรู้สึกปลอดภัยไปได้ส่วนหนึ่งแล้ว แล้วก็คราวนี้มาดูแล้วว่าอนาคตต่อไปอ่ะคอนโดหรือไอ้ใบจองอันเนี้ยในอนาคตเนี่ยถ้ามันมี demand ในการซื้อคุณก็จะสามารถปล่อยได้โดยได้กำไรนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าตึกนั้นที่คุณซื้อมันไม่ได้อยู่ในทำเลที่ใช่ต่อให้คุณได้ราคา presale คุณก็จะเกิดอาการคามือได้ ถูกไหมฮะถ้าตึกนั้นมันอยู่ทำเลที่มันไม่โดนนะครับก็ต้องระมัดระวังนี่ผมไม่มีความรู้ผมไม่กล้าแนะนำในการซื้อของที่เป็นกระดาษผมว่าเราควรจะไปดูของที่แบบ ต้องไปดูประวัติ ว่าไอ้คนที่ทำเนี่ยเขาเคยทำที่ไหนมาก่อนผมว่าการจะซื้อไอ้แบบเนี้ยเราก็ควรจะเช็ค recheck ได้ว่าคนที่จะสร้างตึกนี้คือใครบริษัทที่ตั้งตึกนี้นะครับ มันตั้งได้สวยงามตามแบบไหมหรือว่ามาถึงบางทีสเปคไม่ตรงบ้างอะไรไม่ตรงบ้างทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยชื่อเสียงโครงการและบริษัทที่สร้างเนี่ยสำคัญมากนอกจากบริษัทที่สร้างด้วยก็ต้องไปดูโครงการด้วยโครงการเนี่ยบางทีตัดทอนตัวคุณภาพลงไหมเปลี่ยนวัสดุใช้เกรดไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นต้นครับคือคอนโดบ้านมันก็คล้ายๆกับรถนะครับมันมีเกรดกลางเกรดบนเกรดล่างมีวัสดุเกรด A เกรด B เกรด C นะครับก็ต้องเฝ้าดูให้ดีว่าถ้าเราซื้อในโครงการเกรด A แล้วเราไปได้วัสดุเกรด C ที่มันไม่ค่อยดีหรือเปล่าเราก็ต้องระวังตรงนี้นะครับอีกรูปแบบหนึ่งครับก็คือเรียกว่าลงทุนในกอง REIT ครับกอง REIT ก็เหมือนกับว่าเราเอาเงินเนี่ยไปฝากให้กับกองทุนกองทุนก็จะไปพัฒนาไปลงทุนในอสังหาต่ออันนี้ก็ผมว่าถ้าเราดูประวัติกอง REIT ไหนแล้วเราดูความเชื่อมั่นอันนี้ผมว่าก็เป็นอะไรที่ง่ายที่สุดนะครับแต่ว่ามันอาจจะขาดเรื่อง capital gain ไปนะครับเพราะอสังหาเนี่ยมันมีอีกพิเศษเด้งพิเศษที่เรียกว่า capital gain นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ดินบ้าน ออฟฟิศ storage ถูกไหมฮะยกตัวอย่างอย่างเช่นโรงแรมบางทีอ่ะโรงแรมสร้างขึ้นมานะครับ ก็จะมีค่าก่อสร้างนะอาจจะต้องผ่อนธนาคารถูกไหมฮะแล้วก็ค่าที่พักหรือรายได้จากโรงแรมเนี่ยบางทีมันก็พอดีพอดีกันนะมันไม่รวยมันคือแบบมันเหมือนก็ทำบางทีอาจจะขาดทุนบ้างได้กำไรบ้างอย่างเงี้ยมันแต่มันไม่ได้พลิกมาจนแบบ เราสามารถจะมีเงินได้เลยอะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันได้เด้งมันคือ capital gain เวลาเราผ่อนหมดไปแล้วไอ้ที่ดินโรงแรมตรงนั้นเนี่ยมันมักจะไม่ใช่อยู่ในราคาเดิมไงฮะสมมุติเราลงทุนไว้100 ล้านมันอาจจะกลายเป็น150 ล้านเป็น200 ล้านแบบนั้นนี่คือเหตุผลที่คนทำโรงแรมเขาทำ แล้วเขารอได้ตรงนี้นะครับคือ capital gain และส่วนใหญ่เนี่ยโรงแรมที่ดีก็จะมักจะอยู่ในทำเลที่มันแบบพร้อมเติบโตอยู่แล้ว นะครับ อ่ะโอเคครับนี่คือ5ข้อที่ผมมองแล้วว่าน่าจะช่วยคุณได้ไม่มากก็น้อยอย่าลืมนะครับการที่คุณไม่เสี่ยงไม่ใช่แปลว่าคุณปลอดภัยนะฮะเพราะบางครั้งโอกาสมันจะมาคู่ความเสี่ยงแต่การเสี่ยงอย่างไรล่ะที่มันจะคุ้มค่าเสี่ยงอย่างไรคุณถึงชนะเสี่ยงแบบมีการวิเคราะห์นะครับมีการคำนวณนะครับว่าจุดที่เสี่ยงที่สุดคืออะไรนะครับและถ้าเราคำนวณได้อย่างดีรับรองว่าเราจะประสบความสำเร็จในการลงทุนอสังหาแน่นอนครับเหมือนที่ลีกาชิงได้กล่าวไว้อ่ะวันนี้ผมก็ขออนุญาตนะครับถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปให้มันยาวขึ้นนะครับเผื่อเราจะได้มาคุยกันยาวๆขึ้นแล้วถ้าใครมีคำถามอยากรู้อะไรก็ถามมาแล้วกันครับถ้าผมรู้เดี๋ยวผมจะมาขยายความให้ฟังนะครับหรือถ้าผมไม่รู้เนี่ยผมก็อาจจะไปหาคำตอบมาให้ นะครับโอเคครับเติบโตไปด้วยกันครับสวัสดีครับ